สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาคุยกันในหัวข้อที่อาจจะเจ็บปวด แต่จริงที่สุดในวงการเทรด หัวข้อที่ว่าทำไม 90% ของเทรดเดอร์ถึงล้มเหลว ฟังดูเหมือนเป็นตัวเลขที่โหดนะครับ แต่ถ้าเราเข้าใจเหตุผลที่แท้จริง เราจะรู้เลยว่าความล้มเหลวไม่ได้เกิดจากตลาด แต่มันเริ่มต้นจากตัวเราเอง หลายคนเข้ามาในตลาด Forex ด้วยความฝันว่าอยากรวยเร็ว อยากมีอิสระ อยากมีเงิน อยากลาออกจากงานภายในไม่กี่เดือน แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้คือ ตลาดไม่ได้สร้างกำไรให้คนที่อยากได้เร็ว แต่มันสร้างให้กับคนที่อดทนได้มากกว่า 90% ของเทรดเดอร์ล้มเหลว ไม่ใช่เพราะเขาเทรดไม่เก่ง แต่เพราะเขาคุมใจตัวเองไม่ได้ เขาแพ้ต่ออารมณ์ แพ้ต่อความโลภ แพ้ต่อความกลัว เมื่อขาดทุนก็รีบแก้มือ เมื่อได้กำไรก็อยากได้เพิ่ม จนสุดท้ายหมดทั้งพอร์ต ทั้งกำลังใจ อีกหนึ่งเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ล้มเหลว คือพวกเขาเปลี่ยนระบบบ่อยกว่าการเปลี่ยนความคิดตัวเอง วันนี้ลอง indicator ตัวนี้ พรุ่งนี้ลองระบบใหม่จาก YouTube มะรืนนี้สมัครคอร์สใหม่อีกคอร์ส แต่ไม่เคยหยุดถามตัวเองเลยว่า เราพัฒนาไหม หรือเราฝึกวินัยจริงหรือเปล่า ผมเคยได้ยินประโยคหนึ่งที่ชอบมาก ระบบเทรดดีแค่ไหนก็ไม่ช่วยอะไร ถ้าใจของเทรดเดอร์ยังไม่นิ่ง และนี่แหละครับ คือเหตุผลที่ 90% ของเทรดเดอร์ล้มเหลวตั้งแต่ยังไม่เข้าใจตัวเอง ความรู้ด้านเทคนิคอาจช่วยคุณเข้าเทรดได้ แต่ mindset ที่ถูกต้องต่างหาก ที่ทำให้คุณอยู่รอดได้ นักเทรดที่ประสบความสำเร็จไม่ได้มองตลาดวันต่อวัน เขามองเป็นเกมระยะยาว เขายอมขาดทุนบางวันเพื่อรักษาทุนสำหรับวันพรุ่งนี้ เขายอมรอจังหวะนานๆ เพื่อแลกกับโอกาสที่มีคุณภาพ ในขณะที่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ มองทุกอย่างด้วยความรีบ ความอยาก ความกังวล แล้วก็โทษตลาด โทษระบบ โทษดวง แต่ไม่เคยหันกลับมารับผิดชอบความคิดของตัวเอง ในสนามเทรดไม่มีใครที่ชนะได้ตลอด แม้แต่เทรดเดอร์ระดับโลกก็ยังมีวันที่ขาดทุน แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขารอด ไม่ใช่เพราะพวกเขาเก่งกว่า แต่เพราะพวกเขาไม่หลุดกรอบวินัย พวกเขามีกฎของตัวเอง รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเข้า เมื่อไหร่ควรออก รู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุดพัก เมื่อไหร่ควรปล่อยไป เขาไม่เทรดด้วยอารมณ์ แต่เทรดด้วยแผน วินัยคือรากฐานของความอยู่รอด และความอยู่รอดคือทางเดียวที่จะพาเราไปถึงกำไรระยะยาว คุณอยู่ใน 90% หรือ 10%สุดท้าย คำถามนี้อาจตรงไปหน่อย แต่ผมอยากให้คุณลองตอบตัวเองอย่างซื่อสัตย์ ทุกครั้งที่พอร์ตแตก คุณเรียนรู้อะไรไหม ทุกครั้งที่ตลาดไม่เป็นใจ คุณตั้งสติได้ไหม ทุกครั้งที่คุณอยากเทรดตามอารมณ์ คุณหยุดได้ไหม ถ้าคำตอบคือยังไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ เพราะคุณยังมีโอกาสอยู่ใน 10%ที่จะเปลี่ยนตัวเอง เพราะความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ มันคือบทเรียน และบทเรียนนี้คือสิ่งที่เทรดเดอร์ตัวจริงต้องผ่าน 90% ของเทรดเดอร์ล้มเหลว เพราะพวกเขามองเทรดเป็นการเสี่ยงโชค ไม่ใช่กระบวนการทางจิตวิทยาและวินัย ถ้าคุณอยากอยู่ใน 10%ที่ประสบความสำเร็จ คุณต้องเริ่มจากชนะใจตัวเองก่อน ฝึกวินัยให้มากกว่าความโลภ ฝึกอดทนให้มากกว่าความกลัว และฝึกเชื่อในกระบวนการมากกว่าผลลัพธ์ระยะสั้น ผมอยากฝากไว้สั้นๆว่า ตลาดไม่ได้ต้องการคนชนะทุกไม้ แต่มันต้องการคนที่อยู่ในเกมได้ตลอดไป ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า ผมขอให้คุณเทรดอย่างมีสติ และอยู่รอดในตลาดอย่างสง่างามครับ